เราอยู่กันที่งานแถลงข่าวสำคัญแห่งปีกันครับ กับงานมหกรรม SME หอการค้า ห้า ภาค Unlocking SME for Sustainable Future ภายในงานเริ่มต้นด้วยการกล่าวเปิดงานของดรพจน์อร่ามวัฒนานนท์ครับ ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และตามด้วยการนำเสนอภาพรวมของงานมหกรรม โดยคุณธวัชชัยเศรษฐจินดา กรรมการเลขาธิการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และประธานคณะกรรมการ SME หอการค้าไทย พลาดไม่ได้กับข้อมูลสำคัญจากหลายหน่วยงานครับ ที่พร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการ SME อย่างเต็มที่ ทั้งเรื่องการเข้าถึงสินเชื่อ เทคนิคการขอคำปรึกษาทางด้านการเงิน ผู้เชี่ยวชาญรวมถึงความร่วมมือกับพันธมิตร เพื่อยกระดับคุณภาพ SME ไทย และปิดท้ายด้วยช่วง คิว แอนด์ เอ กับสื่อมวลชน และกิจกรรมถ่ายภาพร่วมกันเพื่อสร้างกระแสความตื่นตัวก่อนเข้าสู่งานมหกรรมจริงในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ
ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกช่องทางของหอการค้าไทยด้วยนะครับ